ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
การจัดงานวันนี้ยอดเยี่ยมมากครับ เห็นครูเก่ามีความสุข ครูปัจจุบันมีความสุข ถือว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และก็จะสืบทอดต่อไป มีความสุขมากๆครับวันนี้ครับ
วันนี้เหรอภาพรวมดีค่ะ แล้วก็บรรยากาศอบอุ่นค่ะ ก็นานๆที1ปี1ครั้งที่พวกเราชาวกาญจนาจะมารวมตัวกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับสำหรับงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ล้างจาน เดี๋ยวกลับไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไป อบอุ่นก็อบอุ่นได้เจอครูผู้ใหญ่นะคะ ก็ได้ร่วมกิจกรรมกัน ได้เจอครูผู้ใหญ่มากๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เกษียณไปแล้วหลายปี ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้มีกิจกรรมในวันนี้ก็อยากให้มีอย่างนี้อีกทุก ๆ ปีค่ะ
วันนี้เหรอคะ ก็วันนี้รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งอะที่มา และอย่างหนึ่งกาญจนาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนบ้านอะถึงว่าเราจะอยู่ไม่นานแค่5-6 ปีนะ แต่เราก็รักกาญจนา และอย่างหนึ่งเท่าที่ไปหลาย ๆ ที่นะ ที่นี่สำหรับพี่นะ วัฒนธรรมดีที่สุด วัฒนธรรมของกาญจนาดีที่สุดนะ
ครับครูภาครับ
ครูพาปลื้มใจนะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมองค์กรของกาญจนาจะไม่เหมือนกับที่ไหน
ไม่เหมือนที่อื่น
และก็ดีใจที่น้องๆยังรักษาไว้ได้ ในนามของครูเก่า ก็ขอขอบคุณน้องๆ ขอให้มั่นคงในเรื่องของวัฒนธรรมเช่นนี้ไว้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ